ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกมมือถือวันพีชเปิดใหม่ที่มาเป็นเกมแนว turn-based แล้วก็ขนตัวละครในเกมมาเยอะมากๆลูฟี่ไคโดนะครับไคโดก็มีหลายร่างบิ๊กมัมก็มีหลายร่างลูฟี่เช่นกันนะครับมีร่างเกียร์ 5 เข้ามาด้วยนะ การแบ่งระดับตัวละครเนี่ยก็แบ่งตั้งแต่ระดับ UR มาระดับ SS ไปที่ระดับ S A B C ตามนี้เลย และที่สำคัญตัวเกมเนี่ยแจกผู้เล่นใหม่เยอะมากเลยนะครับ เพียงแค่เข้าเกมมาเราก็จะได้รับตัวละครลูฟี่ร่างเกียร์ 5 ไปแบบฟรีๆเลยนะครับ ที่ดาวเริ่มต้น 4 ดาว แล้วก็จะมีการแจกตัวละครอย่างโปรโตกัส DS ด้วย และเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมในกิจกรรม login นอกจากการแจกโปรโตกัส DS แล้วเนี่ยในวันที่ 2 ก็ยังมีการแจกคูมะวันที่ 3 ก็จะแจกเป็นมีฮอกตาเหยี่ยว วันที่ 4 จะแจกเป็นโบอาแฮนคอกวันที่ 5 จะแจกเป็น 4 จักรพรรดิบากี้ วันที่ 6 ก็แจกเป็น 4 จักรพรรดิแชงคูดนะครับวันที่ 7 ก็จะแจกเป็นตัวละครลูฟี่เกียร์5อีกตัวหนึ่งนะครับให้เรามาทำการอัพดาวแล้วก็ยังมีการแจกตั๋วสุ่มกาชาแบบฉ่ำๆอีก 100 ใบด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราไปเล่นเนี่ย เราก็ยังได้รับตั๋วสุ่มเพิ่มอีก ทีนี้เรามาดูรูปแบบการเล่นรูปแบบการต่อสู้ของตัวเกมกันบ้างดีกว่า ก็ตัวเกมเนี่ยจะเน้นเล่นผ่านด่านตามเนื้อเรื่องของวันพีซเลยนะครับ เริ่มที่หมู่บ้านแรกของลูฟี่นะครับ เล่นไปเรื่อยๆไปถึงอาราบัสตาไปถึงคุกอิมเพดาวสงครามมารินฟอร์ด อัปเดตล่าสุดตอนนี้ก็จะถึงเนื้อเรื่องที่หมู่เกาะโซ มาดูทางฝั่งการจัดทีมกันบ้าง เราจะสามารถจัดทีมเข้าไปต่อสู้ได้ทั้งหมด 4 ตัวละครด้วยกันนะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยเราจะสามารถใส่ตัวละครช่วยเหลือหรือว่าตัวละคร assist เข้าไปได้ด้วยนะ ซึ่งถ้าเราเริ่มเล่นเลยเนี่ยเราจะสามารถใส่ได้เพียงแค่ตัวเดียวนะครับ แต่พอเลเวล ID ของเราไปถึงเลเวล 10 เราก็จะสามารถใส่เพิ่มมาได้ 2 ตัวเลเวล 20 ก็ 3 ตัวเลเวลสุดท้ายเลเวล 40 เนี่ยเราก็จะใส่ผู้ช่วยได้ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะ ก็รวมๆแล้วใส่ตัวละครเข้าไปต่อสู้ได้ทั้งหมด 4 ตัวแล้วก็ผู้ช่วยอีก 4 ตัวนะครับ เอ้ยผมพูดผิดไปตรงผู้ช่วยตัวที่ 4 เนี่ยมันจะปลดล็อกตอนเลเวล 30 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาต่อสู้กันเลย ระบบการต่อสู้ของเกมนี้เนี่ยเราจะสามารถปรับแบบ manual หรือว่า auto ก็ได้นะครับ ผมจะเปิด auto ให้ดูแล้วกันนะ สามารถปรับความไวแบบคูณ1คูณ2คูณ3ได้นะครับ ก็เวลาที่ตัวละครทำการใช้ skill เนี่ยก็จะมี cutscene แบบนี้เลยนะ ก็ทำ cutscene มาได้ดูดีมากๆเลยนะครับ ก็ดูลูฟี่เกียร์ 5ทำการต่อยฝั่งตรงข้ามก็หายยกตี้เลย ตอนนี้ก็มาถึง wave ที่เราจะต้องเจอบอสแล้วนะครับโปรโตกัสเอสก็ทำการใช้จักรพรรดิอัคคีนะครับผมจักรพรรดิเพลิงนะโจมตีศัตรูนะโซลูฟี่ก็ต่อยต่อยต่อยไปครับผมแต่ว่าฝั่งตรงข้ามเลือดไม่ค่อยลดสักเท่าไหร่นะ ต้องหวังพึ่งตัวละครระดับ UR อย่างลูฟี่เกียร์ 5 ในการทำ damage นะครับ ก็จะมีทั้ง skill ulti การโจมตีธรรมดาแล้วก็ skill กดใช้นะครับ ถ้าเราลองสังเกตดูดีๆนะ ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะชนะแล้วแหละ ก็ถ้าใครที่ดูคลิปมาจนถึงตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะสนใจแล้วก็อยากดาวน์โหลดเล่นเกมนี้กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ ผมก็มองว่าเกมนี้ก็เป็นเกมที่เหมาะในการดาวน์โหลดเอามาเล่นขำๆเล่นฆ่าเวลา หรือว่าเอามาเล่นสะสมตัวละครก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีในการดาวน์โหลดเล่นเกมนี้กันเลย สำหรับขั้นตอนแรกเนี่ยผมอยากให้ทุกคนทำการกดที่ลิงก์ใต้คลิปหรือว่ากดที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับกดเข้ามาแล้วก็จะเด้งมันหน้านี้นะให้เราทำการกดดาวน์โหลด for Android ไปพอเราดาวน์โหลดไฟล์ APK เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราทำการกดติดตั้งเราก็จะได้ตัวแอป X7 Game ตัวนี้มาให้เราทำการเปิดแอปขึ้นมาพอเปิดตัวแอปขึ้นมาแล้วนะครับถ้าแอปมีอัปเดตก็อย่าลืมอัปเดตด้วยนะครับผมเข้าไปที่ช่องค้นหาแล้วก็พิมพ์ชื่อเกมได้เลยนะครับผมว่า One Piece Marine พอเราพิมพ์ไปแล้วเนี่ยเราก็จะเจอตัวเกมขึ้นมาที่อันแรกอันบนสุดตรงนี้เลยนะครับถ้าตัวแอปของใครเป็นเวอร์ชันภาษาไทยเนี่ยมันก็จะเขียนชื่อเกมว่า One Piece กองทัพเรือให้เราทำการกดเข้าไปแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะพอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยตัวเกมก็จะให้เราทำการติดตั้งไฟล์ APK ของตัวเกมนะครับติดตั้งกดเข้าเกมดาวน์โหลด patch อะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยเราก็จะได้ตัวแอปอันนี้มานะครับก็ให้เราทำการกดเข้าเกมไปได้เลยพอเราเข้าเกมมาครั้งแรกเนี่ยตัวเกมก็จะให้เราทำการล็อกอินนะครับซึ่งผมก็มีวิธีในการล็อกอินแบบง่ายๆโดยใช้เพียงแค่อีเมลเท่านั้นนะให้เราทำการกดมาที่ด้านล่างนะครับลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลนะครับกดเข้าไปทีหนึ่งด้านบนให้เราทำการกรอกอีเมลของเรานะครับหลังจากกรอกอีเมลเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดคำว่ารับรหัสก็จะมีโค้ดส่งไปที่อีเมลที่เรากรอกด้านบนนะครับให้เรานำโค้ดตรงนั้นมาใส่ที่ช่องรหัสแล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยทีนี้ต่อไปตัวเกมมันเป็นภาษาจีนถ้าใครต้องการแปลภาษาเนี่ยตัวแอป X7 Game เขาก็จะมีตัวแปลภาษามาให้ในตัวนะครับให้เราทำการเปิดตัวแอปขึ้นมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยใกล้ไปที่มุมขวาล่างตรงนี้นะครับกดเข้าไปแล้วก็กดไปที่การแปลนะตรงนี้ก่อนที่เราจะเลือกหัวข้อในการแปลนะครับให้เราทำการเปลี่ยนแปลเป็นตรงนี้มาเป็นภาษาไทยก่อนนะครับทีนี้เนี่ยการเลือกหัวข้อการแปลตรงนี้ก็ตามที่เราสะดวกเลยนะครับผมว่าเราต้องการจะแปลแบบไหนถ้าเอาง่ายเนี่ยก็สามารถใช้แปลทั้งหน้าจอไปเลยก็ได้ทีนี้แล้วก็กลับมาที่ตัวเกมนะครับตัวเกมนอกจากจะมีการแบ่งระดับตัวละครตั้งแต่ระดับ UR ไปถึงระดับ C แล้วเนี่ยก็ยังมีการแบ่งประเภทแบ่งสายตัวละครด้วยนะครับอย่างลูฟี่เนี่ยก็เป็นตัวละครธาตุไฟนะแล้วก็จะมาเป็นสายพารามิเซียนะครับตัวละคร S เนี่ยก็จะมาเป็นธาตุไฟเหมือนกันแต่ว่าจะมาเป็นสายโลเกียส่วนพวกตัวละครใช้ดาบนะครับเขาก็จะมาเป็นตัวละครประเภทดาบแบบนี้เลยนะส่วนข้างบนก็จะเป็นประเภทสายสีเขียวและก็ยังมีพวกตัวละครที่กินผลปีศาจประเภทสายโซออนนะครับมันก็จะแสดงด้านล่างเป็นรูปสัตว์นะครับแล้วก็จะมีการแบ่งเป็นสายสีฟ้าหรือว่าสายแท้งก็เกมนี้ก็จะชนะกันแบบงูกินหางแดงเขียวฟ้าเหมือนกับเกมทั่วๆไปเลยและเกมนี้เนี่ยนอกจากการเล่นตีโหมดเนื้อเรื่องตามปกติแล้วนะครับก็ยังมีโหมด PVP ด้วยนะซึ่งโหมด PVP เนี่ยการจัดทีมก็ตามปกติเลยนะครับจัดทีมเหมือนในเนื้อเรื่องได้เลยนะและเราก็สามารถกดเข้าไปต่อสู้หรือว่ากดเข้าไปท้าทายกับผู้เล่นคนอื่นได้ก็ตรงนี้เดี๋ยวหาคนที่เลเวลน้อยๆที่เราพอสู้ได้มีหรือเปล่าไม่น่าจะมีนะเพราะผมเพิ่งเริ่มเล่นแล้วคนอื่นเข้ามาเล่นกันก่อนแล้วเลเวลเขาก็เลยสูงกว่าของผมพอสมควรนะครับทีนี้ต่อไปเรามาดูกันในส่วนของการสุ่มกาชากันสักหน่อยละกันนะครับตู้กาชาก็จะมีตู้กาชา rate up ที่จะเพิ่มตัวละครหน้าตู้เป็นลูฟี่กับนามิภาควาโนะนะครับแล้วก็จะมีตู้กาชาธรรมดา ตู้กาชาที่น่าจะเป็นพวกแต้มมิตรภาพอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับเท่าที่ผมเข้าใจนะก็เราจะมาทำการสุ่มตู้กาชาตรงนี้กันนะครับที่เราเนี่ยจะมีโอกาสได้รับตัวละครระดับสูงสุดก็คือตัวละครระดับ S ซึ่งผมได้ไปทำการสุ่มไปแล้วแล้วก็ได้ตัวละครอย่างอีวานคอมมาเป็นตัวละครระดับ S นะส่วน rate ในการออกตัวละครนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ rate ออกค่อนข้างสูงอยู่นะก็เดี๋ยวเรามาลองทำการสุ่มกันดูนะครับว่า60ใบที่ผมมีอยู่เนี่ยผมจะได้ตัวละครระดับ S มาเพิ่มมาเสริม ID ของผมหรือเปล่าถ้าได้มาผมก็จะมาแทนลูฟี่ร่างแรกนะครับแต่ทุกๆ10ครั้งที่เราสุ่มเนี่ยเราจะการันตีตัวละครระดับ A อย่างแน่นอนนะและเวลาที่เราสุ่มไปแล้วเราก็จะได้แต้มกลับมา200แต้มในการเอาไว้แลกของที่ร้านค้าตรงนี้ด้วยนะครับก็จะมีตัวละครอย่างดอฟฟี่แล้วก็ทัฟฟาก้ารอนะครับที่เป็นตัวละครที่หน้าแรกทีนี้เราก็มาดูกันในส่วนของการอัปเกรดตัวละครกันสักหน่อยละกันเผื่อว่าใครเริ่มเล่นแล้วก็อยากรู้ว่าการทำให้ตัวละครของเรามีค่าพลังสูงขึ้นเราควรจะต้องทำยังไงประมาณไหนบ้างนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้กดข้ามโหมดฝึกสอนเนี่ยตัวเกมก็พอมีสอนเราอยู่นะครับก็ตัวละครที่เราได้มาตั้งแต่ระดับ A ขึ้นไปเนี่ยจะสตาร์ทที่4ดาวด้วยกันนะครับก็วิธีในการอัปเกรดขึ้น5ดาวเนี่ยให้เรากดที่เมนูที่2ตรงนี้แล้วก็เลือกตัวละครนะครับที่มีตั้งแต่4ดาวขึ้นไปในการเอามาอัปเกรดนะครับก็กดให้เต็มแล้วก็กดทำการอัปเกรดไปแบบนี้ได้เลยนะเวลาที่เราอัพดาวเราก็จะได้รับค่า status พื้นฐานเพิ่มขึ้นแบบนี้นะครับส่วนถ้าเราต้องการอัพตัวละครขึ้นเป็น6ดาวเนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวละครที่มี5ดาวนะครับผมทั้งหมด5ตัวละครด้วยกันจะเป็นตัวไหนก็ได้ไม่ใช่เพียงแค่ตัวละครที่เราได้ซ้ำนะครับส่วนเมนูต่อไปอันที่3นะครับก็จะเป็นการอัปเกรดเลเวลนะครับเราจะสามารถทำการอัพทีละเวลก็ได้หรือว่าจะอัพทีละ5เวลก็ได้ก็สำหรับคลิปในการมาแนะนำเกมวันพีชเปิดใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่กำลังมองหาเกมวันพีชเปิดใหม่เน้นสะสมตัวละครเล่นเพลินๆเอาไว้เล่นฆ่าเวลาเนี่ยผมก็แนะนำเกมนี้เลยนะครับแจกหนักนะครับตัวละครเยอะแล้วก็เล่นง่ายด้วยนะเราไม่ต้องไปต่อสู้เองนะครับเพียงแค่ปั้นตัวละครเก่งๆแล้วก็ไปลงเล่นตามด่านก็พอคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ